อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
จะรีบไปไหนล่ะจ๊ะ
เออเสียคะคือ ฉันรีบไปทำงานนะคะกลัวว่างานจะไม่เสร็จ
ล่ะ เผอิญเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นคุณกับอดัมมีอะไรกันด้วยอ่ะ
เออคือ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเสียกำลังเข้าใจผิดอยู่นะคะ
เข้าใจผิดงั้นเหรอเอ๊ะ แล้วนี้เนี่ย มันเป็นของใครเหรอ
เอ้ยเสียเอากางเกงในของฉันขึ้นมานะคะ
อ้าว ไหนเมื่อกี้บอกว่าไม่ได้มีอะไรกันไง ถ้าอยากได้คืนเนี่ยก็ไม่ยากหรอก ทำให้ผมมีความสุขทีสิ เดี๋ยวผมจะคืนให้
เออ แต่ว่า
คิดดูดีๆนะถ้าคนงานคนอื่นรู้แล้วก็จะมองพวกเธอสองคนเป็นคนยังไงเหรอหึ
ก็ได้ค่ะ
จัดเลย
เสียครับ
อุ้ย
เสียครับ
ไปจะไปก็ไปไปลูก
เสียครับ เอ่อ งานที่เสียให้ผมทำนะเสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วก็ดี
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยว มีเรื่องต้องคุยกันนิดหน่อยอะ
มีอะไรเหรอครับเสีย
เผอิญเมื่อกี้เนี่ยกูเห็นมึงกับไอ้แนทมีอะไรกันด้วยอะ
เสีย เสียเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยนะครับ
อืม ได้สิ แต่ว่า ต้องทำให้กูมีความสุขนะ
เออ
อืมดูว่ามึงอยากให้คนอื่นรู้เรื่องที่มึงกับไอ้แนทมีอะไรกันฮะ
ครับ
โอ้ย ทีนี้จะไปไหนก็ไปไป
เสี่ยคะ งานที่เสี่ยให้หนูทำอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
จ้า ต่อไปก็ ลายต่อไป
ร้อนจังเลยนะแก
สาวๆคุยอะไรกันเหรอ
เออ ไม่ได้คุยอะไรกันค่ะแค่คุยเล่นกันเฉยๆเนาะ
อ๋อ
<laughs> โอเคงั้นฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เออเสี่ยคะงั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
เสียค่ะงั้นหนูก็ขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนหรอ หืมเธอไม่กลัวฉันเอาเรื่องที่เธอกับอดัมมีอะไรกันไปบอกคนอื่นเหรอฮะ
เสียคะอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะไหนเสียบอกว่าจะไปเอาเรื่องนั้นไปบอกใครไงคะหนูขอร้องนะคะเสียอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ
ได้สิ งั้น เธอก็ตามฉันมานะ อืม ทำอะไรอยู่นะจ๊ะน้องหวาน
เสียคะจะทำอะไรฉันเหรอคะ
ทำอะไร ก็ไม่ได้ทำอะไรนี่ ก็เห็นหวานทำงานเหนื่อยๆก็เลยเข้ามาทักทายนะจ๊ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว จะรีบไปไหนหรอ เสียว่า เรามามีความสุขด้วยกันดีกว่าเนาะ
เสียคะอย่าทำหนูนะคะหนูขอร้องนะคะเสียอย่าทำอ๋อ
ทำอะไรกันอะ
เออนั่นคือว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่อย่างที่เห็นกันเหรอ แล้วนี่อะไร เฮ้ย โคตรทุเรศเลยว่ะ ขนาดผู้ชายยังเอาเลยอะ หื่นกามสุดๆ เฮ้ย
เอาไหม อีนัท ไม่อยากให้กลัวเรื่องที่มึงกับไอ้ดำมีอะไรกันไปบอกคนอื่นใช่ปะ
บอกสิคะถ้าเสียบอกฉันก็จะเอาคลิปของเสียเนี่ยไปบอกให้คนอื่นรู้เหมือนกันเขาจะได้รู้ไงคะว่าเสียเนี่ยบ้ากามขนาดไหนขนาดผู้ชายด้วยกันเนี่ยยังเอาเลยดูสิว่าใครจะเสียหายมากกว่ากัน
อืมอีนัท
ทำไมจะต่อยเหรอขนาดผู้หญิงเนี่ยเสียยังจะต่อยเลยเสียเนี่ยมันโคตรเลวเลยนะคะฉันว่าอีหวานพี่ดำจัดการไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยจะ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 ทำอะไรวะฮะ
เอาเลย เอาเลย